ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องพลอย สตอรี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลอย สตอรี่นะคะ ลูกชายก็ได้สั่งของมาอีกแล้วนะคะ เปิดดูก่อน ที่ชั่งน้ำหนักเหรอ ลูกชายบอกว่าเป็นที่ชั่งน้ำหนักนะคะ ที่ชั่งน้ำหนักเอาไว้ ชั่งน้ำหนัก ว่าน้ำหนักจะลดหรือยังเหรอ ต้องรักษา น้ำหนักนะคะ จะเรียนเป็นทหารต้องรักษาน้ำหนักตัว เวลา ดึงข้อเนาะเวลาออกกำลังกายจะได้ทำได้นะ ถ้าอ้วนแล้วทำไม่ขึ้นนะคะ ดึงข้อไม่ขึ้น อ๋อเป็น
แล้วเขาแถมนี้มาให้ด้วย
คืออะไร
วัด
นี่คืออะไร
ที่วัดรอบเอว
อ๋อที่วัดรอบเอวที่วัดรอบเอวนะคะ ที่ชั่งน้ำหนักดิจิตอลใช่ไหมลูก
ใช่ ตอนนี้11 11อันนี้มันเชื่อมบลูทูธได้
เหรอ เชื่อมบลูทูธได้ด้วย อุ้ยอะไรเนี่ยถ่าน
ถ่าน A 3A
3A 2ก้อนแล้วก็มีที่วัดพุงด้วย
จริงที่กดมาไม่ได้ให้ไม่ได้
โอ้อันบางๆเองเนาะ ด้านหลังนะ ใช้ถ่าน2ก้อน ต้องคอยดูถ่าน น่าจะเป็นน่าจะมีที่เสียบไฟเนาะ ใช้ถ่านอย่างนี้เปลืองนะลูก ถ่านอ่อนก็ไม่ได้
ได้
นี่เสียบไฟก็ได้ถ้าเสียบไฟแต่ไม่ใช่เป็นถ่าน ถ่านนี่เลยแพง ตรงไหมตรงไหม
ต้องกดนี้ก่อนวะ
ฮะ นี่คืออะไรปิดหรือเปิด
อ๋อเป็นกิโลกับ ปอนด์เหรอ เนี่ย
ลองขึ้นชั่งที่น้ำหนักเท่าไหร่
ปลาไปหกปลา
อันนั้นศูนย์หรือยังเนี่ยอันทำไมไม่เป็นศูนย์เลยเป็นละ ดูที่น้ำหนัก เท่าไหร่ 61
ก็ลดลงมา1 โล
โอ้ลดมา1 กิโล <laughs> ต้องรักษาน้ำหนักไว้จะลดอีกกี่กิโลอ่ะ
55
55ก็ต้องหลายกิโลเลย นี่จิตตอนนะคะ ต้องรักษาน้ำหนักไว้นะเรียนทหารไม่งั้นออกกำลังกายไม่ได้นะคะ ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เข้ามาชมคลิปให้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ